Hello, my dear students and parents. Let's learn English with me. ครูเดือน ดรเดือนกวีทองก้อน โรงเรียนชุมชนวัดบรมธาตุ สวัสดีค่ะ เด็กๆที่รักและผู้ปกครองทุกคน มาเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษกับครูเดือนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะที่บ้านตอนนี้ ระมัดระวังตัวกันเต็มที่เลยใช่ไหมคะ โควิดกำลังระบาดอย่างหนัก ก็หวังว่านักเรียนและผู้ปกครองนะคะ จะปลอดภัยจากโควิดนะคะ ไปไหนก็ต้องระมัดระวังนะคะ ต้องรักษาระยะห่าง ล้างมือ ข้อสำคัญนะคะ ต้องสวมแมสนะคะ สวมแมส วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง Birthday Birthday หมายถึงอะไรคะ Birthday ก็หมายถึงวันเกิด ใครๆก็ทราบแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็ทราบแล้วว่า Birthday นั้นหมายถึงวันเกิด ขอขอบคุณสื่อนะคะ จากคุณครูวรวุฒิสดใส คุณครูสุภรัตน์พ่วงกลิ่นนะคะ จากโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะ สื่อ ดี แอล ที วี ของเรา จุดประสงค์นะคะ ที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้วันนี้ได้นั่นก็คือนักเรียนสามารถบอกความหมายของคำศัพท์ที่เกี่ยวกับตัวเลขนะคะ ที่แสดงจำนวนและตัวเลขที่แสดงลำดับที่ได้ค่ะ นักเรียนต้องสามารถอ่านออกเสียงคำศัพท์ที่เกี่ยวกับตัวเลขที่แสดงจำนวน ตัวเลขที่แสดงลำดับ และนักเรียนก็ต้องสามารถให้ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับวันเกิดของตัวเองได้นั่นเองนะคะ มาทบทวนคำศัพท์กันก่อนเลยนะคะคำศัพท์ชุดแรกจะเป็นเกี่ยวกับเดือนนะคะ months นักเรียนออกเสียงนะคะ months เดือนก็มีหลายเดือนนะคะ twelve months in a year นะคะ นักเรียนอ่านตามครูเลยนะคะ อ่านทบทวนคำศัพท์ตามครูเลย January January มกราคม February February กุมภาพันธ์ March March มีนาคม April April เมษายน May May พฤษภาคม June June มิถุนายน July July กรกฎาคม August August สิงหาคม September September กันยายน October October ตุลาคม November November พฤศจิกายน December December ธันวาคม ฝึกอ่านออกเสียงให้ได้นะคะ มาดูเลยค่ะว่า cardinal numbers ก็คือจำนวนที่เป็นตัวเลขนะคะ cardinal numbers นักเรียนออกเสียงค่ะ cardinal numbers ส่วน ordinal numbers ก็คืออันดับที่นั่นเองนะคะจำนวนกับอันดับที่แตกต่างกันใช่ไหมคะจำนวนก็จะมีจำนวนเป็นชิ้นๆ อันๆไปนะคะ เป็นคนๆ แต่ว่า ordinal numbers ก็จะเป็นอันดับที่ใครมาที่หนึ่งใครมาที่สองนะคะ เป็นการบอกอันดับที่นะคะ นักเรียนจะต้องเข้าใจทั้งสองรูปแบบนะคะ ในรูปแบบของ cardinal และ ordinal numbers ในรูปแบบของจำนวนและอันดับที่นั่นเองนะคะ มาดูเลยนะคะ cardinal numbers คอลัมน์ซ้ายนะคะ ordinal numbers คอลัมน์ขวาสำหรับตารางนี้ นักเรียนออกเสียงพร้อมกันเลยค่ะ one หนึ่ง first ที่หนึ่ง two สอง second ที่สอง three สาม third ที่สาม four สี่ fourth ที่สี่ five ห้า fifth ที่ห้า นักเรียนสังเกตนะคะ และจดจำระหว่างอันดับที่ หนึ่ง สอง สาม ให้ดีนะคะ first เห็นไหมคะ มี st อยู่ตรงท้าย ตัวเลขที่แสดงอันดับที่นั้นจะต้องมี st ขึ้นไปยกอยู่ข้างๆนะคะ second ก็เช่นกัน second มี nd อยู่ตรงท้าย อะไรที่เป็นอันดับที่สองก็จะมี nd อยู่ข้างท้ายนะคะ third ก็จะเป็นตัว rd ตัว rd ก็จะไปอยู่ข้างท้ายโดยยกขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะคะ ส่วนตั้งแต่อันดับที่สี่เป็นต้นไปนะคะ จะลงท้ายด้วย t th นะคะ th ก็จะต้องออกเสียงให้เอาลิ้นออกมาคาบไว้นะคะ นักเรียนลองออกเสียงนะคะ fourth Fifth นะคะท้ายเสียงออกมาพูดให้ชัดเจนนะคะ เพื่อที่เราจะได้สื่อสารได้ถูกต้องนะคะ มาฝึกอ่านกันต่อเลยนะคะจำนวนหก six six อันดับที่หก six six จำนวนเจ็ด seven seven อันดับที่เจ็ด seventh seventh จำนวนแปด eight eight อันดับที่แปด eighth eighth จำนวนเก้า nine nine อันดับที่เก้า ninth ninth จำนวนสิบ ten อันดับที่สิบ ten ten สังเกตนะคะ th ออกเสียงให้ชัดเจนนะคะ มาอ่านกันต่อเลยจำนวนสิบเอ็ด eleven eleven อันดับที่สิบเอ็ด eleventh eleventh จำนวนสิบสอง twelve twelve อันดับที่สิบสอง twelfth twelfth จำนวนสิบสาม thirteen thirteen อันดับที่สิบสาม thirteenth thirteenth จำนวนสิบสี่ fourteen fourteen อันดับที่สิบสี่ fourteenth fourteenth จำนวนสิบห้า fifteen fifteen อันดับที่สิบห้า fifteenth fifteenth ฝึกฝึกต่อเลยค่ะจำนวนสิบหก sixteen sixteen อันดับที่สิบหก sixteenth sixteenth จำนวนสิบเจ็ด seventeen seventeen อันดับที่สิบเจ็ด seventeenth seventeenth จำนวนสิบแปด eighteen eighteen อันดับที่สิบแปด eighteenth eighteenth จำนวนสิบเก้า nineteen nineteen อันดับที่สิบเก้า nineteenth nineteenth จำนวนยี่สิบ twenty twenty อันดับที่ยี่สิบ twentieth twentieth ฝึกออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ มาอ่านกันต่อเลยนะคะ จำนวนยี่สิบเอ็ด twenty one twenty one อันดับที่ยี่สิบเอ็ด twenty first twenty first จำนวนยี่สิบสอง twenty two twenty two อันดับที่ยี่สิบสอง twenty second twenty second จำนวนยี่สิบสาม twenty three twenty three อันดับที่ยี่สิบสาม twenty third twenty third จำนวนยี่สิบสี่ twenty four twenty four อันดับที่ยี่สิบสี่ twenty fourth twenty fourth จำนวนยี่สิบห้า twenty five twenty five อันดับที่ยี่สิบห้า twenty fifth twenty fifth มาฝึกอ่านต่อเลยนะคะ จำนวนยี่สิบหก twenty six twenty six อันดับที่ยี่สิบหก twenty six twenty six จำนวนยี่สิบเจ็ด twenty seven twenty seven อันดับที่ยี่สิบเจ็ด twenty seventh twenty seventh จำนวนยี่สิบแปด twenty eight twenty eight อันดับที่ยี่สิบแปด twenty eighth twenty eighth จำนวนยี่สิบเก้า twenty nine twenty nine อันดับที่ยี่สิบเก้า twenty nine twenty nine จำนวนสามสิบ thirty thirty อันดับที่สามสิบ thirtieth thirtieth เห็นไหมคะ ออกเสียงได้ไม่ยากเลยนะคะ ถ้านักเรียนมีหลักการจำนะคะ จำแต่ละเสียง ซึ่งเชื่อมไปหาโฟนิกของเราได้ว่าแต่ละอักษรนั้นควรออกเสียงอย่างไรนะคะ แล้วนักเรียนจะออกเสียงได้ถูกต้องนะคะ สำหรับจำนวนสุดท้ายก็คือจำนวนสามสิบเอ็ด thirty-one thirty-one แต่พอเป็นอันดับที่ อันดับที่ก็เป็น thirty-first thirty-first นักเรียนลองเดานะคะ สามสิบเอ็ด thirty-one สี่สิบเอ็ดก็คืออะไรคะ forty-one สามสิบเอ็ดอันดับที่ thirty-first thirty-first แล้วถ้า สี่สิบเอ็ด ที่เป็นอันดับล่ะคะ สี่สิบเอ็ด ที่เป็นอันดับ ก็ต้องเป็น first เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ขึ้นต้นข้างหน้าว่า forty forty-first forty-first นะคะ เช่นเดียวกันกับ สามสิบสอง สามสิบสอง ก็ต้องเป็นจำนวน thirty-two อันดับที่ สามสิบสอง นักเรียนลองพูดออกมาสิคะ อันดับที่ สามสิบสอง ก็ต้องเป็น thirty-two หรือ thirty second ใช่แล้วค่ะ thirty second นะคะ อันดับที่ สามสิบสอง ถ้าเป็น สี่สิบสอง ก็ต้องเป็น forty second second แล้วถ้าเป็น สามสิบสาม ก็ต้องเป็นอันดับที่ สามสิบสาม ก็ต้องเป็น thirty third thirty third ถ้าเป็น สี่สิบสาม ก็ต้องเป็น forty third forty third เช่นกันนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ วันนี้เรามีจำนวนตั้งแต่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด ให้นักเรียนดูนะคะ นี่เป็นจำนวน cardinal number และ ordinal number เป็นอันดับ อ อันดับนะคะ นักเรียนมีเทคนิคการจำไว้ ordinal อันดับ แต่ cardinal เป็นจำนวนนะคะ ordinal number อันดับนี้เรานำเสนอวันนี้นะคะ ถึงอันดับที่ สามสิบเอ็ด เพราะอะไรคะ เพราะเราจะมาเรื่อง birthday ของเรายังไงล่ะคะ birthday จะต้องมีวันที่ซึ่งเป็นอันดับที่เป็นการเรียงตั้งแต่วันที่หนึ่งใช่ไหมคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สูงสุด วันเกิดของใครเตรียมพูดนะคะ เตรียมพูดเตรียมออกเสียงวันเกิดของตัวเองให้ถูกต้อง เราไปดูกันต่อเลยค่ะ นี่เป็นการฝึกนะคะ ฝึกเปลี่ยนจำนวน cardinal number นะคะ ให้เป็นอันดับ ordinal number cardinal number nine ordinal number nine เปลี่ยนหน้าตาเขานะคะ เพียงแค่เติมตัว th ไปนะคะ ตรงนี้ตัดตัว e ออกนิดนึงจำนวน เก้า นะคะ ตัด e ออกแล้วก็เติม th th ลงไปนะคะ อ่า ตรงนี้แน่นอนนะคะ นักเรียนก็ตัด th ตัวนี้ออก เพราะ th ตัวนี้เป็นตัวท้ายนะคะ เป็นการแสดงถึงอันดับที่ นักเรียนก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น seven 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 อันดับที่เจ็ดก็คือ seventh นะคะ เปลี่ยนหน้าตารูปแบบเป็นแบบนี้นะคะ และออกเสียงให้ถูกต้องนะคะ ออกเสียงตามตัวหนังสือให้ถูกต้อง ทั้งในรูปแบบที่เป็นจำนวน cardinal number และอันดับ ordinal number โอเคค่ะ ฝึกเลยนะคะ นักเรียนออกเสียง ordinal number นะคะ twenty-first twenty-first cardinal number ย่อมเป็น ออกเสียงเลยค่ะ ใครจะออกเสียงถูกบ้าง twenty-one ใช่ไหมคะ ต้องเป็น twenty-one มาเข้าเรื่องวันเกิดของเราเลยนะคะ When คือเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ เมื่อไหร่ When is your birthday เมื่อไหร่ที่เป็นวันเกิดของนักเรียนบ้างนะคะ ก็นักเรียนก็ต้องตอบให้ได้ นี่เป็นการนำจำนวนมาใช้นะคะ ในประโยค ถามตอบให้ข้อมูลกันนะคะ มาดูโครงสร้างประโยค ในการถามตอบเกี่ยวกับวันเกิดของเรากันนะคะ คำถามก็คือ When is your birthday? When is your birthday? วันเกิดของคุณเมื่อไหร่เหรอ คุณบีตอบเลยค่ะ Answer เป็นคำตอบนะคะ Answer คำตอบก็คือ My birthday is on February the fourteenth นะคะ นักเรียนต้องอ่านอย่างนี้นะคะ February the fourteenth การที่จะเรียกออกเสียงอันดับที่นะคะ การออกเสียงอันดับที่เราจะต้องใส่ the ไว้ให้ด้วยทุกครั้งนะคะ ให้แตกต่างจากจำนวนนะคะ อันดับที่เราจะใส่ the ไว้นะคะ ทุกอันดับที่จะมีตัว the นี้นำหน้านะคะ ส่วน on ตัวนี้ก็คือวันที่เอาไว้นำหน้าวันที่นะคะ ไว้นำหน้าวันที่ ทุกครั้งที่เราจะพูดถึงวันที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันจันทร์อังคารหรือวันที่เป็นเป็นอันดับที่ก็ต้องมีคำว่า on ตัวนี้อยู่ข้างหน้าตลอดนะคะ ต้องฝึกใช้ให้ถูกต้องนะคะ เพื่อการสื่อสารที่เข้าใจตรงกัน อ่ะ เรามาฝึกพูดอีกรอบนึงค่ะ คุณ A บอกว่า When is your birthday?
พูดแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนฝึกพูดแล้วนะคะอ่าคุณ B ตอบว่า My birthday is on February the fourteenth fourteenth มีอันดับที่ตัว th ตัวนี้นะคะ นักเรียนต้องเอาลิ้นออกมานะคะ the fourteenth ลองฝึกนะคะ ฝึกให้ได้เพื่อที่จะได้ฝึกพูดได้อย่างมั่นใจค่ะ ฝึกต่อนะคะ คุณ A สลับคุณ B อันนี้เป็นคุณ B นะคะ สลับกันละคุณ B อันนี้คุณ A คุณ B ตอบถามว่า When is your birthday? คุณ B ก็ตอบ My birthday is on เห็นไหมคะ ต้องมีคำว่า on นำหน้านำหน้าวันที่นะคะ October the tenth October the tenth นะคะ ต้องมี the นำหน้าอันดับที่นะคะ เราจะเขียน ten เติม th ไปเฉยๆไม่ได้ เราต้องมี the นำหน้าทุกครั้งนะคะ อ่า นี่ก็ถึงเวลาที่จะฝึกทำแบบฝึกนะคะครูเดือนมีแบบฝึกมาให้นะคะ ให้นักเรียนทำในใบงานเลยนะคะ อันดับแรกนักเรียนก็ฝึกอ่านนะคะคำศัพท์ที่เราฝึกกันไปตั้งแต่ตอนต้นชั่วโมงแล้วนะคะ ว่าแต่เดือนแต่ละเดือนออกเสียงว่าอย่างไรนะคะ ฝึกอ่านที่บ้านนะคะ ฝึกอ่าน ฝึกอ่านเสร็จแล้วนักเรียนก็มาเขียนค่ะ เขียนเป็นอันดับที่ ว่ายกตัวอย่างนะคะ วันที่หนึ่งมกราคม นักเรียนก็เขียนเอาเดือนขึ้นนะคะ แล้วก็หนึ่งแล้วก็ใส่ใส่อันดับที่นะคะ January the first วันที่สองมีนาคม นักเรียนก็เขียนมีนาคมก่อนนะคะ March March the second ส่วนตรงนี้นักเรียนก็เขียนเดือนก่อนนะคะ April the thirteenth ไม่ยากใช่ไหมคะ ลองทำดูนะคะทำให้ให้เสร็จนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาส่งมาให้ครูดูกันนะคะ ส่วนใบงานอีกใบหนึ่งตรงนี้นะคะ ก็ให้นักเรียนเขียนซ้ำลงไปค่ะตรงนี้ Ordinal number ที่ครูได้จัดมาให้ตรงนี้ให้นักเรียนเขียนซ้ำลงไปเลยค่ะ First เขียนซ้ำและออกเสียงด้วยค่ะ First the first the first นักเรียนเขียนซ้ำลงไปเลยค่ะ ออกเสียงด้วย first second third fourth fifth sixth seventh ออกเสียงด้วยนะคะ เพื่อเป็นการฝึกฝน ออกเสียงด้วยเขียนด้วยนะคะ เขียนให้ครบมาทั้ง ยี่สิบ เลยนะคะ แล้วก็มาแต่งประโยคนะคะ ศึกษาประโยคตรงนี้ก่อนก็เหมือนในตัวอย่างที่เราฝึกกันไปเมื่อกี้แล้วนะคะ นักเรียนก็มาใส่ ใส่คำตอบให้ถูกต้องนะคะ When is your birthday? เขาวงเล็บมาให้ว่าวันที่ ยี่สิบ เดือนมกราคม นักเรียนก็มาตอบให้ถูกต้องนะคะ ข้อสองก็วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ นักเรียนก็มาเขียนตอบให้ถูกต้องค่ะ ส่วนข้อสามเป็นที่นักเรียนจะต้องเขียนวันเกิดของตัวเองลงไปเลยนะคะ แล้วก็ฝึกตอบนะคะ แล้วนักเรียนอย่าลืมนะคะ อัดคลิปอ่านออกเสียงอันดับที่เสร็จแล้วก็พูดประโยคถามตอบนี้มาส่งคุณครูนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้เรื่องจำนวนนะคะ และอันดับที่กันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ฝึกฝนนะคะ อ่านให้จำให้ได้และฝึกนำมาใช้ในโครงสร้างประโยคให้ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ See you again next time. Goodbye.